สวัสดี FC ช่องมะยมหวาน channel พี่น้องวันนี้มาดู ไก่กิโลของย่าเนาะเลี้ยงไว้พี่น้อง นี่ พวกนี้ก็น่าจะจับไว้เตรียมขายหรือเปล่าเนี่ย น่าจะเตรียมขายนี่ก็แม่ลูกอ่อนนะครับ ค้างไว้เนี่ยพี่น้อง ตอนนี้ก็แม่ค้าก็ถามซื้อเนาะ ถามซื้อบ่อยแต่ไก่คือแกเพาะเลี้ยงไม่ทันพี่น้องแล้วมันหนาฝนเลยเนาะ มันหนาฝนแล้วมันก็ เพาะเลี้ยงไม่ทันไก่มันเยอะ ไก่มันแรกๆมันก็เยอะแหละพอขายไปกันที่นี่ก็น้อยแล้วครับเนี่ย เพาะไม่ทันแม่ค้ามาซื้อกิโลละ80กว่า90กว่าพี่น้อง ถ้าเดือนไหนฟุกๆหน่อยแพงๆหน่อยก็กิโลเป็นร้อยได้บ่อยก่อนไก่กิโลไก่บ้านเนี่ย มันก็นอนอยู่ใต้ กกไม้ มันนอนอยู่ใต้กกไม้ครับ เลี้ยงแบบบ้านๆพี่น้องเลี้ยงแบบปล่อยตามบ้าน มันออกลูกดี ผสมไปผสม ไก่บ้านผสมไก่แจ้ไป นี่ก็เลี้ยงแบบนี้แหละพี่น้อง ก็เลี้ยงไป ต้นมะละกอ มีมะละกอ มะละกอหน่วยกระแด่ง เวลามาซื้อก็โอ้ จับทีหนึ่งก็จับไปเป็น20-30ตัวเหมือนกันเลยพี่น้อง เลี้ยงไม่ทันเนาะ อันนี้ก็แม่พันธุ์เนาะ เป็นไก่บ้านไก่สีไก่ขาวไก่แดงนะพี่น้องเลี้ยงง่ายๆ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากพี่น้องก็พาพี่น้องมาดูไก่หลังบ้านเนาะ ที่เลี้ยงไว้ขายเลี้ยงไว้กินพี่น้องแบบบ้านๆพี่น้อง บรรยากาศอันนี้ก็บ้านของน้องชาย ไก่ก็เอามาไว้หน้าบ้านก่อน มันหนาฝนเนาะปล่อยไม่ได้ลูกหน่อยเดี๋ยว โดนฝนตาย อันนี้ก็น่าจะขังไว้ก่อน ยังไม่ใหญ่ที่จะขายนะเนี่ย เป็นลูกไก่ บรรยากาศพี่น้อง แต่ก่อนเราก็เลี้ยงไก่ชนนี่แหละ เลี้ยงไป เลี้ยงไปเลี้ยงมามันเริ่มไร้สาระแล้ว คือเลี้ยงไก่ชนนี่มันต้องมีทุนเนาะ มันต้องมีกลุ่มมีแก๊ง ไปชนทีหนึ่งมันถึงจะได้เงินรางวัลแบบแพงๆ เยอะๆ เนาะ เราเลี้ยงอยู่บ้านเอาไปชนทีหนึ่งมันเงินรางวัล 500 200 ชนไปมันเจ็บไก่เสียค่ายาเปล่าๆ พี่น้อง มันสู้แบบ ถ้าเราไม่ได้ไปจริงจังทางไก่ชนก็ปล่อยเลี้ยงแบบไก่บ้านไก่กิโลแล้วได้ตังค์ชัวร์เนี่ย ได้ตังค์ชัวร์กว่า นั่งเลี้ยงไก่ชนเป็นปีๆ พี่น้องนะ ตั้งแต่น้อยๆ เสียเวลามากเลย ทำไมถึงว่าเสียเวลา เพราะว่าเราไม่มีทุน เราจะไปเลี้ยงแบบไก่ชนไปตีเหมือนเขาให้ดังเหมือนเขา เป็นไปไม่ได้ มันต้องใช้เงินพี่น้อง ไก่ตียังไงก็ใช่ เก่ง มันเก่งที่ มันดังที่ว่าเราลงเงินรางวัลเยอะมากกว่า ยิ่งลงเป็นล้านไก่มันก็ดัง ไก่มันก็ไม่ได้ตีดีตีอะไร มันแพงที่เงินรางวัลเนาะ ไอ้เราไม่มีทุนไปทำอย่างนั้นไม่ได้ มันก็คิดดูคิดไปคิดมา โอ้ เสียเวลานานเนาะ ไม่ใช่ทางเนาะ เราก็คนบ้านๆ ไปมีเงินล้านเงินแสนอะไรล่ะ เลยปล่อยเป็นไก่กิโล ปล่อยเป็นไก่กิโลเอาได้ตังค์กว่าเด้เขาเนี่ย ตามงบตามทุนตามความรู้แล้ว ก็เลี้ยงไก่กิโล ปล่อยเลี้ยงไปได้เงินกว่า กิโลละ 80 85 90 95 100 กว่า โอเค คลิปนี้พี่น้อง ถ้าพี่น้องชอบก็อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะพี่น้องเด้อ พาพี่น้องมาถ่ายดูไก่กิโล เวลามันมีคลิปใหม่เด้งมามันจะได้แจ้งเตือน จะออกไปถ่ายควายถ่ายวัวถ่ายไม่ได้พี่น้อง ฝนมันตก ช่วงนี้ก็จะถ่ายอยู่แถวๆ บ้านก่อนพี่น้อง ดูบรรยากาศบ้านๆ เด้อ โอเค คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้องครับ